การตั้งค่าเว็บไซต์อะครับ เราจะทำการตั้งค่า site logo กับ site favicon แล้วก็ตัวชื่อเว็บไซต์เรา ตัว site description เพื่อให้ง่ายต่อการจัดการในอนาคตนะครับ ก็ให้เราทำการสร้างหน้าเพจขึ้นมาใหม่ โดยโดยการไปที่เมนูเพจ แล้วก็เลือก Add New จากนั้นตั้งชื่อเพจว่าตั้งค่าเว็บไซต์ครับ ให้ทำการกด Publish แล้วก็กดปุ่ม Edit with Elementor ครับ ให้เราเลือกไปที่เมนูขีดสามขีดครับ ตรง Editor Panel จากนั้นกดเลือก Site Setting ในส่วนของกลุ่มเมนู Setting อะครับ ให้เลือก Site Identity จากนั้นให้ตั้งค่า Site Name ครับ ในตัวอย่างนี้ผมขอตั้งชื่อเป็นหมีเกมมั่วแล้วกันนะครับ ในส่วนของ Site Description นะครับ จะเป็นการบอกว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยทำเกี่ยวกับอะไร ในตัวอย่างนี้ครับ ก็คือเราจะจำหน่ายในส่วนของเครื่องเล่นเกมนะครับ เป็น พี เอส ไฟว์ แล้วก็พวกอุปกรณ์เสริมกับเกมแผ่นแท้ครับ จากนั้นให้ทำการอัปโหลดตัว Site Logo ตัวไฟล์รูปภาพตัวนี้ครับ จะอยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าข้อมูลที่ทางทางเราได้ทำการจัดเตรียมเอาไว้ให้นะครับ อันนี้ขอตั้งชื่อให้กับตัวรูปภาพนี้หน่อยนะครับ ก็คือชื่อว่าหมีเกมมั่ว จากนั้นทำการกด Insert Media ครับ ต่อไปเราจะทำการอัปโหลดตัว Site Favicon ในตัวอย่างนี้ผมขอใช้รูปภาพเป็นรูปภาพเดียวกับ Site Logo หลังจากทำการอัปโหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ให้กดปุ่มอัปเดต เรามาทำการ preview ดูตัวค่าที่เราได้ทำการใส่ไปกันก่อนครับ ไปที่หลังบ้านครับ แล้วก็เลือก Visit Site จากนั้นระบบจะพาเราเข้ามาสู่ในส่วนของหน้าหลักของเว็บไซต์เราครับ โดยจะแสดงข้อมูลโลโก้ก็จะเป็นโลโก้ของเว็บไซต์ ส่วน Title Description แล้วก็ Site Favicon นะครับ จะแสดงอยู่ตรงแถบของตัวเว็บเบราว์เซอร์ ในตัวอย่างนี้ผมใช้เว็บเบราว์เซอร์เป็นของ Google Chrome เพียงเท่านี้ครับ การตั้งค่าเว็บไซต์เบื้องต้นของเราก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ